เตียวไปมุมใดมุมไหนก็คืองามอลังการแต๊ๆ เลยนะครับ สำหรับในวัดแห่งนี้เนาะ คือลายหูลายต๋าไปหมดแต๊ๆ หันเงาตั๋วเก่าสะท้อนเต็มไปหมดเลยนะครับ กรุณาถอดรองเท้าตั้งแต่นี่เข้าไป สีท่าก็คือจะฮ้อนอยู่นะครับ สวัสดีครับ ต๋อนนี้ติ๊กอยู่ตี้วัดพระพุทธบาทห้วยต้มนะครับ อยู่ตี้ตำบลนาทราย อำเภอลี้ จังหวัดละปูนครับ
วัดนี้เป๋นวัดตี้อยู่ในชุมชนของชาวปกาเกอะญอ หรือว่ากะเหรี่ยง ตี้มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา โดยภายในวิหารหลังใหญ่มีสรีระสังขารของครูบาชัยวงศาพัฒนา หรือว่าครูบาวงศ์ พระนักพัฒนา และก็เป๋นศูนย์รวมจิตใจ๋ของจาวบ้านห้วยต้มครับ
ตังหลังของอ้ายติ๊กนี่นะครับ ก็เป๋นสรีระสังขารของครูบาวงศ์ครับ ตะกี้คือเข้าไปถวายสังฆทานในวิหารมาเรียบร้อยเนาะ ตี้นี่ถ้าอยากมาถวายสังฆทานก็สามารถมาได้เลยนะครับ เปิ้นก็มีตุ๊นะครับ นั่งประจ๋ำอยู่เนาะ กว้างใหญ่นะครับ มีหลวงปู่ครูบาห้าองค์เนาะ เดี๋ยวไปดูนะครับ ฮอยพุทธบาท ฮอยพระพุทธบาท โอ้ ตังนี้ก็ใหญ่อลังการนะทุกคน วัดนี้คือเป๋นวัดตี้ใหญ่ตี้สุดในอำเภอลี้นะครับ พระนะครับนะ เปิดไว้อยู่แล้ว อันนี้เปิ้นบ่หื้อใส่เกิบขึ้นมา แค่เดี๋ยวถอดไว้ก่อน <laughs> สุมาเต๊อะครับ สุมาเต๊อะครับ ถอดเกิบก่อน ในนี้ก็อากาศดีเย็นสบาย ก็จะหันภาพเขียนฝาผนังครับทุกคน จะเป๋นลวดลาย เป๋นแบบประวัติของวัดเนาะ เป๋นประวัติต่างๆ ก๋านก่อตั้งก่อสร้างวัดต่างๆ จะหันเสื้อผ้าตี้ใส่ก็คือเป๋นชุดกะเหรี่ยง ชุดปกาเกอะญอเนาะ อ๋อ นี่กาฮอยพุทธบาทอะ นี่ครับ อันนี้คือฮอยพระพุทธบาทเนาะ อยู่ตรงนี้ ฮอยพระพุทธบาทนะครับ มีสองฮอยเนาะ ก็คือเปิ้นสรงน้ำใส่ตรงนี้เนาะ น้ำก็จะไหลไปล้างฮอยพุทธบาท แล้วก็มีฮูระบายน้ำออกไปตังนอก นี่ เจดีย์นะครับ โอ้ แล้วก็ตังปู๊นก็งามขนาดเลย เป๋นวิหารกั๋นอย่างน่ะ ลวดลายงามขนาดเลย พระเจดีย์ 84,000 พระธรรมขันธ์เนาะ นี่นะครับ โอ้ ผ่อนะทุกคน ก็คืองาม งดงามขนาดเลยอะ โอ้ บรรยากาศดี ลมเย็น เหมือนฝนจะตกแล้วบ่าเดี่ยวนี้ <laughs> ลมเย็น บรรยากาศดี แล้วก็คืองาม ลวดลายต่างๆ นะครับ เปิ้นแป๋งมันงามขนาดเลย โอ้ ละเอียดละอ่อน เปิ้นว่าประณีต ประณีต โอ้ อันนี้เป๋นโบสถ์เนาะ เปิ้นห้ามแม่ญิงเข้าไปเนาะ แต่บ่าเดี่ยวนี้คือป้อจายก็เข้าบ่ได้แล้ว ก็ประตู๋ปิดอยู่ <laughs> โอ้ เตียวไปมุมใดมุมไหนก็คืองามอลังก๋านแต๊ๆ เลยนะครับ สำหรับในวัดแห่งนี้เนาะ เดี๋ยวตี้จะปาไปผ่ออันบ่อน้ำ ตะกี้มันมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ ยังบ่ได้หันเตื้อนะครับ มันต้องออกไปตังนอกปู๊นนะครับ เมาก้าตะลึงกับความงดงามของภายในวัดนี้นะครับ เดี๋ยวออกไปตังนอก ปาไปดูอันบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อี้หว่า โห อยู่ไหนบ่ฮู้ อ๋อ บ่อน้ำทิพย์นะครับ บ่อน้ำทิพย์ เตียวลงมา ออกมาจากในบริเวณวัดนะครับ ออกมาตังนอก อ๋อ แต่ก็ยังอยู่ในเขตวัดอยู่ <laughs> ไหนอ่ะ โอ้ มันนี่กะ อ๋อ ในนี่กะ อ๋อ ถ้าจะเป๋นในปู๊นเนอะ บ่อน้ำทิพย์เปิ้นล้อมไว้กะ น่าจะเป๋นบ่อนั้นเนาะ แต่เฮาเข้าไปบ่ได้ เปิ้นล็อกประตู๋ไว้ละ บ่อน้ำทิพย์นี่คือเฮาบ่ต้องไปตักคนเดียวละนะครับ เปิ้นมีปั๊ม ปั๊มน้ำ ปั๊มขึ้นมาหื้อแล้วนะครับ เปิดก๊อกอันนี้กิ๋นได้เลยทุกคน นี่ ดื่มได้เลยนะครับ น้ำทิพย์ตรงนี้ แมงสี่หูห้าต๋าตี้นี่ก็มีเนอะ อันนี้ก็เป๋นตังในเจดีย์ แต่บ่แน่ใจ๋ว่าเปิ้นฮ้องว่าเจดีย์อะหยัง เพราะว่าตี้บ่หันป้ายเจดีย์เด้ครับ แต่ภายในนี้ก็คือมีพระพุทธรูปแล้วก็เป๋นกระจกนะครับ มีพระพุทธรูปแล้วก็เป๋นกระจกเต็มไปหมดเลย ก็แบบงามแหมแบบนึ่งนะครับ แต่บ่แน่ใจ๋ว่ามันมีตี้เปิดไฟหรือหยังก่อนะครับ ถ้าในนี้มันสว่าง เออ มันมีหลอดไฟแต่เปิ้นบ่เปิดเนาะ <laughs> ในเจดีย์เย็นสบายเงียบสงบ แล้วก็เป๋นจุดตี้มีความงดงามแปลกต๋านะครับ ลวดลายต่างๆ เป๋นกระจก เป๋นอะหยังเนี่ยนะครับ โอ้ คือเตียวมาคือแบบ ลายหูลายต๋าไปหมด คือลายหูลายต๋าไปหมด แต่หันเงาตั๋วเก่าสะท้อนเต็มไปหมดเลยนะครับ ปาชะแวบมาตี้อันพระมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัยนะครับ ก็เป๋นพุทธสถานของวัดพระพุทธบาทห้วยต้มตี้เฮาไปตะกี้นะครับ อยู่ห่างจากวัดตะกี้ประมาณ 2 กิโลเนาะ นะฮะ ไก๋อยู่นะครับ ก็เอารถมาแล้วก็ อ๋อ นี่ก็เป๋นพระธาตุนะครับ โอ้ เป๋นพระธาตุงามใหญ่โตนะครับ เข้ามาก็จะหันอันเป๋นพระพุทธรูปก่อนเนาะ ก็จะหันพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ หลังพระพุทธรูปนี่ก็จะเป๋นองค์พระเจดีย์เนาะ กรุณาถอดรองเท้าตั้งแต่นี่เข้าไป สีท่าก็คือจะฮ้อนอยู่นะครับ เดี๋ยว ได้อยู่ บ่ฮ้อนนะครับ เตียวได้นะครับ ถอดรองเท้าเตียวเข้าไป โอ้ ลมดีขนาดทุกคน ลมดี ลม วันนี้มาคือลมดีแต๊ๆ เลย ใหญ่ขนาด ลมเย็นดีนะครับ ถึงแม้ว่าแดดจะแฮง แต่คือมีลมปั๊ด ลมเย็น ลมเย็นสุยๆ แล้วก็ได้ยินเสียงกุ้งกุ้งกิ้งกิ้ง คือแบบทำหื้อจิตใจ๋สงบผ่อนคลายนะ ตรงก๋ำแปงของพระธาตุนะครับ นี่ของพระมหาธาตุก็จะมีเป๋นพระพุทธรูป พระพุทธรูปปางต่างๆ เนาะ ในบริเวณพระมหาธาตุนี่ก็คือกว้างเหมือนกั๋นนะครับ กว้างใหญ่นะครับ งามตวย สะอาดหูสะอาดต๋า เปิ้นมีจ้องหื้อบริก๋านตวยนะครับ เพราะว่ามันฮ้อน คือแดดมาบ่าเดี่ยวคือฮ้อนนะครับ มีจ้องหื้อตวยดีขนาดเลย แล้วปิ๊กมาปะกั๋นใหม่ในคลิปหน้านะครับ มาผ่อกั๋นว่าอ้ายติ๊กจะปาไปแอ่วตี้ไหนแหม สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ